พิพิธภัณฑ์ไทย พิพิธภัณฑ์บัว บัว ราชินีแห่งพันไม้น้ำ ดอกไม้มงคลตามความเชื่อของคนไทยแต่โบราณมา คนไทยจึงบูชาพระด้วยดอกบัว และนิยมปลูกบัวไว้ในบ้าน แม้แต่ชื่อบางจังหวัดในประเทศไทย ก็มีความหมายถึงดอกบัว เช่น จังหวัดอุบลราชธานี ปทุมธานี ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นที่มาของการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์บัวขึ้น ตามแนวพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พิพิธภัณฑ์บัวจัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2543 โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อรวบรวมพันธุ์บัว ทั้งพันธุ์ไทย พันธุ์เทศ และพันธุ์ลูกผสม สำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ค้นคว้าวิจัย และขยายพันธุ์บัว ตลอดจนเพื่อศึกษาการนำส่วนต่างๆของบัวไปใช้ประโยชน์ นักพฤกษศาสตร์ได้แบ่งบัวออกเป็นสองวง คือวงนิลัมโบนาแค หรือที่เรียกกันว่าปทุมชาติ มีลักษณะเด่นที่ก้านใบก้านดอกแข็ง มีหนาม ดอกและใบชูเหนือน้ำ และวงนิมเฟอาแค ที่เรียกกันว่า อุบลชาติ ก้านดอกและก้านใบอ่อน ใบลอยน้ำ ปัจจุบัน พิพิธภัณฑ์บัวได้รวบรวมสายพันธุ์บัวต่างๆไว้มากถึง 150 สายพันธุ์ เช่น ปทุมชาติ ได้แก่ บัวหลวง มีถิ่นกำเนิดในแถบเอเชีย มีสองสี คือสีขาวและชมพู อุบลชาติ ได้แก่ บัวผัน บัวเผื่อน บัวฝรั่ง บัวสาย และบัวจงกลนี จำแนกได้เป็นสองชนิดคือ บัวที่ดอกบานกลางวัน ได้แก่ บัวฝรั่ง ซึ่งมีถิ่นกำเนิดในเขตอบอุ่นและเขตหนาว บัวผันหรือนิลุบล และบัวเผื่อน ซึ่งมีดอกเล็กสีขาว เปลี่ยนสีเมื่อใกล้โรย ส่วนบัวที่ดอกบานกลางคืน ได้แก่ บัวสาย บัววิกตอเรีย หรือบัวกระด้ง บัวที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีถิ่นกำเนิดแถบอเมริกาใต้ ส่วนบัวจงกลนีนั้น เป็นบัวสายพันธุ์ไทยที่พบมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ดอกบานตลอดวัน นอกจากนี้ยังมีบัวมังคละอุบล ซึ่งได้รับรางวัลในการประกวดบัวโลกครั้งที่ 19 ที่สหรัฐอเมริกา ซึ่งหาชมได้ยาก แต่มีให้ได้ศึกษาที่พิพิธภัณฑ์บัวแห่งนี้